สวัสดีค่ะวันนี้ไทม่าชาแนลเราจะมาทำตำข้าวโพดกุ้งนะคะกำยัดไทม่าชาแนลดูอิงซุกไมห้าซาลัด Today ์ไทม่าชาแนล have to d o อิงค้อนชิมซาลัดสวัสดีค่ะไทมา Today, ่ชมาชาแนลว,วันนี้เราจะมาทำตำข้าวโพดกุ้งนะคะกำยัดอะเรเจิ้งซกไมห้า Today I have to c o m e e n do i n g ดูอิ่งคอนซิมสลั่วนประกอบของเรานะคะชอยลิวแต่เยาว์้ายัดปุ๋นซกไหม้ซก,กไหมคัดจ้อซกไหมคอน mm hmm. น้ำตาลนะคะชูกอะ 萝卜เผาวซีโพเทโต้ชิลีกาลิกีลาจิ้วของ萝卜เผาวซี่แครอทฟันแขกเหล่งมุ่งเลมอนชูการพัมออโคโคนัทชูการ์น้ำตาลนะคะน้ำปลาฟิสตซอส น้ำมะขามเปียกเทมาริซอสอาซัมกอจับเอาแต่ห้อยชีละ่ะยัดรับหลาจิ้วปิ้งกอเสกหลาแนะเจ้าหลอกเหลืองที่ซ้ำรับชิลี่กระหิกพุดอินดาวเอ็นจิจง ดีเนิื่นอนอื่นก่อนอื่นก่อนอื่นก่อนอืก่อนออนอื่นก่อนอื่นก่อนจู่นออื่นก่อนอื่

and fish sauce fish sauce 2 spoons and then we have to mix together first we mm. have to mix, mix, mix together until it's all mixed together so we need to mix it all together cho máy nó à chạy ra Tê cà tí Chuka pump Coconut chú Mix together Có thể lỡ cà tí thỏ Dùng cho hơi xin Cảm ơn 萝อหองส์萝าซีและ่ะเออจุ่มมาอีกทีจะซกไหมซกไหมสาบสุกจะคัดจะจะกำคัดนะคะอีสค้อน We have to cut it and then we put it put in the oven and then we have to m a k e แล้วกะวสุกไหมถั่นที่จงกไหมและฉั่นะตํา,ตาให้เข้ากันนะคะพอเ,เข้ากันแล้วเราชิมรสนะคะชิมรสว่าเปรี้ยวหวานไหมก็จะยู่ซีฮะ,ะมีมื้นส้นสนมๆหมผนๆฮะ

เป็นเรื่อง easy พอดูอิ่งคอนสารชิมสารโหการต้านศกไหม้5สารทำง่ายๆนะคะ เรวติมละงั้นจากนว้นเราใส่ลง t ปเกล็วเวกดเราติมสใครชอบกดไลค์กดซับสไครต์ให้ด้วยนะคะ หดเขาแรงเขาการ์ตันเอาเย้ให้โอเคเจ๋งเลยเสร็จนะคะง่ายๆนะคะทํากินเย็นนี้เลยนะคะง่ายๆนะคะทํากินง่ายๆนะคะพอเสร็จเราก็ตักใส่จานนะคะโฮแรงโฮกลาติ่มเขาการต้านก็เด ใ่ให้ที่หมุนจุปลาไข่ไตานเอยเป็นการเสร็จสิ้นนะคะตำขต้าวโพดกุ้งสดนะคะเป็นการเสร็จสิ้นนะคะตำขาวโพดกุ้ง้าซาเลต สกไหมห้าซาเลดคอนชิมซาลตอสเปลรี y ยี really ่สโ่หัวกันต้านหัวแรง